ยามเช้าๆครับผมมาให้อาหารปลานะอาหารปลาที่ท่านเห็นก็จะเป็นรำนะครับ เป็นรำให้ปลาทับทิมปลานิลปลาตะเพียนนะครับ นอกจากนี้ครับนอกจากปลาทับทิมนอกจากอาหารปลาที่เรียกว่าเป็นรำแล้วนี่ก็จะมีกล้วย ที่มันลูกเน่าๆนะลูกเน่าๆก็จะโยนลงไปแล้วเมื่อกี้ แต่ว่าตอนนี้ก็จะเป็นนี่ครับเป็นรำ ที่เกิดจากโรงสีข้าวนั่นแหละนะครับ เวลาที่อย่างที่ผมอธิบายทุกๆครั้งว่าถ้าในกรณีที่ เราเอาเข้าไปสีตามหมู่บ้านเราก็จะได้แค่ข้าวแต่ถ้าในกรณีที่เรามีโรงสีเองเนี่ย เราก็จะได้ทั้งข้าวเราก็จะได้ทั้งอาหารปลาตามที่เห็นนี่ครับ ยามเช้าๆพามาดูกันบ่อนี้ แต่ก่อนจะเป็นปลานิลปลาตะเพียนปลาทับทิมตอนนี้มันรวมกันหมดแล้วครับ รวมกันทั้งปลาดุกปลาช่อนปลาหมอปลาอะไรเวลาฤดูฝนเวลาน้ำหลากมาเนี่ยเขาก็จะมาทั้งหมดนะครับ ยามเช้าๆพามาดูกันครับ โคกหนองนาครับ ทำไปแล้ว2 ปี นะครับ หลายอย่างเริ่มเกิดขึ้นตามที่เห็น ผลผลิตเนี่ย กล้วยนี้ตัดไปแล้วหลายรอบนะครับปลานี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับถ้าอยากจะกินตอนไหนก็เพียงแค่ นำแหมาครับ ผักบุ้งที่ผมได้ปลูกไว้ครับตามที่เห็น ไม่ขึ้นเลยครับ ปลาเยอะครับปลาเข้ามากินปีนผักบุ้งเนี่ยสังเกตได้ง่ายเนี่ยขึ้นแบบนี้ เสร็จเลยครับไม่เหลือเลยนะครับก็เหลือแต่ยอดนะครับก็จะเป็นแบบนี้ นะ แล้วก็ปลาขึ้นมาเพียบเลยยามเช้าๆครับพาทุกคนมาสัมผัสกับบรรยากาศบริเวณที่สวนผมนะว่าเป็นยังไง นะครับถ้าในกรณีที่เราไม่ได้ทำแบบนี้ ก็คงจะเป็นเหมือนฝั่งตรงข้ามที่เขายังไม่มีอะไร แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรครับเพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้น สุดท้ายแล้วต้นทุนของคนเราไม่เหมือนกันเนาะแล้วก็มุมมองความคิดเวลา เอาที่เราคิดว่าเราทำได้แล้วก็เราถนัด นะครับแต่ก็อยากจะให้เห็นอีกหนึ่งมุมมองนั่นแหละนะครับว่าถ้าในกรณีที่เราเปลี่ยนจากรูปแบบนั้นมาทำแบบนี้มันก็จะเป็นไปอย่างที่เห็นเมื่อ3 ปีที่แล้วนะครับพื้นที่ตรงนี้ผมจะปลูกพวกฟักทองแตงโมนะครับ ก็มันก็ต้องทำทุกปีนะครับพอทำทุกปีเสร็จแล้วมันรู้สึกว่ามัน เหนื่อยนะแต่พอเรามาเปลี่ยนมาทำรูปแบบนี้เห็นไหมครับนี่ กล้วยเนี่ยอีกสักพักเนี่ยราคากล้วยก็จะ ถีบตัวสูงขึ้นเพราะว่าช่วงเป็นช่วงสารทนะหรือว่าช่วงเบญนะครับ ก็ ทำให้ราคากล้วยนี้สูงขึ้นแหละก็เอาไปทำข้าวต้มกัน เนี่ยตามที่เห็น ส่วนใหญ่ผมก็จะแบ่งปันพี่น้องก่อนนะครับคนไหนที่เขาไม่มีทำข้าวต้มนะครับเราก็จะแบ่งปันกัน นะครับมองไปก็จะเห็นแต่กล้วยเลยรอบสวนนู่น ทางด้านนี้นี่มะพร้าว นะครับ เวลาผมปลูกมะพร้าวข้างๆสวนเนี่ยผมจะไม่ได้ปลูกชิดนะ ให้ห่างจากแนวขอบสวนประมาณ 2 เมตรเป็นอย่างต่ำนะครับ ท่านอย่าลืมนะครับว่าถ้าในกรณีที่เราปลูกชิดจนเกินไปนะถึงแม้ว่าจะเป็นฝั่งเราก็จริง แต่รากของเขาไม่อยู่ในฝั่งเรานะมันก็จะไปฝั่งเขาด้วยและที่สำคัญที่สุดพอมันโตขึ้นครับ มันก็จะเอียงไปฝั่งของเขานะครับแต่ถ้าในกรณีที่เราปลูกแบบเนี้ยอย่างน้อยๆอ่ะมันก็จะอยู่ส่วนของเรานะครับมันก็จะได้ไม่วุ่นวายกับเขานี่ตามที่เห็น ปลูกไปแล้ว2ปีครับมะพร้าว 2-3 ปีละอันนี้ต้นนี้ 2-3 ปีนะครับรอบข้างก็จะเป็นแบบนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 10 กว่าต้นครับมะพร้าวอันนี้เป็นมะพร้าวบ้านนะเป็นมะพร้าวแกงนะครับ ตอนนี้ผมปลูกใหม่ๆเขาก็มองว่ามันไม่น่าจะรอดเพราะว่าผมปลูกในช่วงเดือนเมษา แน่นอนครับเขาก็มองว่าบ้านั่นแหละนะครับเขามองว่าปลูกช่วงนี้ยังไงก็ตายแต่ผมก็มองว่าผมไม่ได้ทำเป็นแบบรูปแบบเดิมๆนะเนี่ยผมทำเป็นเกษตรสมัยใหม่นู่นนะครับ มีแผงโซลาร์เซลล์อยู่นะครับซึ่งมันก็ ไม่มีปัญหาครับเรื่องน้ำเราก็เพียงแค่ปล่อยน้ำลงมาสุดท้ายตามที่เห็นครับ มะพร้าวผมเริ่มโตแล้ว หลายสิ่งหลายอย่างเราต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตามรูปแบบของ ตามรูปแบบของคำว่านวัตกรรมที่มันได้เปลี่ยนไปนะครับเพื่อที่ให้มันจะได้จัดการได้ง่ายขึ้นนะครับยามเช้าๆ โอเคครับผมสวัสดียามเช้าๆกันทุกคนครับสวัสดีครับ